สวัสดีค่ะวันนี้นางจะพาทำดองไข่นะคะ ดองไข่ ดองไข่ซอสหรือน้ำปลาก็ได้ แต่ปรุงรสเอานะ ไม่ชอบแบบเค็มมากก็ใส่ผงนัวไปแล้วแต่ค่ะนะคะน้ำปลาเอาน้ำปลามาเทใส่กระปุกไว้เลยนะคะนะคะ ประมาณแผงนึงนะคะ ก็ใส่น้ำปลาประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำปลาประมาณไม่ถึงครึ่งขวดนะคะน้ำปลาอะไรเดี๋ยวให้ดูนะค่ะน้ำปลาใส่ไปประมาณน้อยกว่านี้หน่อยนึงค่ะเทลงไปนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะได้ใส่ไข่ไปแล้วนะส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่ให้ดูแต่แรกแล้วดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีทำทำอย่างไรค่ะเราก็ แยกไข่นะคะแยกไข่ ตึ๊บนี่ค่ะเราแยกนะคะ แยกเอาไข่ขาวออกค่ะ ให้เหลือแต่ไข่แดงนะคะนี่ค่ะแยกออกตรงนี้ค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็เหลือแต่ไข่แดงอย่างนี้ค่ะนะคะแล้วเอาเปลือกไข่ไปไว้เป็นปุ๋ยผักค่ะ แล้วก็หย่อนลงไปค่ะปึ๊บนี่ค่ะเห็นไหมคะ ลงไปแล้ว เราก็ได้ ทำให้เสร็จ เราจะแยกให้หมด เราแยกค่ะ ปึ๊บเห็นไหมคะ แยกชั้นอย่างนี้เลยนางใช้ไข่ไก่นะคะไข่เป็ดต้องทำสุกค่ะนะคะ แต่ดองเค็มพวกนี้เขาจะมายำสดๆนี่เห็นไหมคะเรียบร้อย <laughs> รอยดองที่แดงอยู่ในนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้แหละค่ะเราก็นะคะ ปิดฝาไว้ ก็ประมาณ1 คืนค่ะ หรือ2 วัน2 คืนก็ได้แล้วแต่ค่ะ เราก็จะได้แบบไข่ดองนะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรค่ะนะคะใครชอบปรุงรสอันนั้นแบบนั้นอีกแบบนึงอันนี้เราก็ไปทำนะคะทานได้เนาะเราปิดนะคะเดี๋ยวนะไปเอาฝามาปิดก่อนนะไปนี่ค่ะ ปิดเลย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเราก็เก็บไว้นะคะ สักคืน2 คืนแล้วค่อยมาทำกินค่ะ
และนี่เราก็ไปทำอาหารเลยนะคะ
เก็บสะเดาฝรั่งไปเป็นผักข้างเคียงกันเด้อจ้ะ ผักข้างเคียงยำไข่เค็มไข่ดองเค็มไข่ดองน้ำปลา
นี่นางก็มาเก็บผักหอมบัวนะคะ ใบหอมบัว แล้วก็ใบกระเทียมค่ะ ใบกระเทียมเพื่อเอาไปยำนั่นเองค่ะ แล้วก็ เก็บผักโขมฝรั่งนะคะ ไปเป็นผักข้างเคียงค่ะ นี่ค่ะ ผักโขมฝรั่งนะคะ เก็บเลยค่ะ เก็บไปกินกับนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่ แกงคั่วแกงอ่อมหรือกินสดก็อร่อยค่ะ ผักโขมฝรั่งค่ะ แล้วก็มาเก็บสะระแหน่นะคะด้วยค่ะ แล้วก็ เนี่ยฟันสิงโตแล้วก็สะระแหน่ไปยำเลยค่ะ
นี่ค่ะไข่เค็มนะคะดองได้1 คืนแล้วนะคะ ก็จะเป็นไข่เค็มแล้วค่ะนี่ เอาทิ้งไว้หลายคืนได้นะคะ เห็นไหมคะ ติดกันมาเป็นพวงเชียวนี่ค่ะเป็นไข่เค็มแล้วค่ะ นี่นะคะ คือตอนทำนะคะ มันแตกไปลูกนึงนะคะเนี่ยแต่ว่ามันแตกก็ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ มันก็มาจับก้อนกันเองค่ะ อันนี้คือเราอยากกินสุกนะคะ ไข่เค็มสุกแล้วนะคะนางไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะแล้วเราก็มาใส่นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราไปยำไข่เค็มต่อเลยค่ะนางตักออกมานะคะไอ้ลูกหนึ่งแล้วก็อีกลูกหนึ่งที่มันแตกนั่นเองหน่อยๆนะคะแล้วเราก็ยำกันเลยจ้านี่ค่ะ ใส่หอมใส่พริกซอยลงไปเลยจ้าหอมทุกชนิดอยู่ในนี้หมดเลยค่ะใบมะกรูดก็มีนะคะ โรยลงไปเลย ไงคะหน้าตาน่าทานไหม
ดองไว้สัก 3-4 คืน 5 คืนก็แล้วแต่ค่ะ ก็เก็บไว้กินนานได้เหมือนกันค่ะ ยิ่งนานมันยิ่งจับก้อนแข็งค่ะ ไข่เค็มนะคะมันจะเป็นก้อนแข็ง
แค่นี้คุณก็ได้เมนูไข่ที่แสนอร่อยค่ะไข่ดองนะคะนี่
ทำกินก็อร่อยค่ะ
อันนี้ไข่ขาวนะคะที่ทำเสร็จแล้วนี่ค่ะไข่ขาวอันนี้ยำไข่นะคะยำไข่ดอง ผักค่ะ นี่ มาค่ะ ลองกินยำไข่ดองเค็มดองเค็มก่อนนะคะ ดองซอสมันก็พอดีค่ะไม่เค็มมากเราไม่ต้องปรุงเครื่องตัวอื่นให้ยากเลยใส่หอมใส่มะนาวลงไปก็ทานได้แล้วค่ะ มันอร่อยหอมหอมถึงเครื่องแล้วก็หอมมะนาวค่ะหอมมะนาวนะคะ อร่อยมาก นี่คือสะเดาฝรั่งนะคะแต่แกงแขนขี้เหล็กอร่อยมากเดี๋ยววันหลังจะเก็บมาแกงคั่วใส่ไก่นะคะ กินกับยำค่ะ ยำไข่ดองน้ำปลาค่ะ พอดีเลย อันนี้คือไข่ขาวนะคะไข่ขาวที่แยกออก อร่อยค่ะใส่เครื่องหอมๆก็อร่อยไปอีกแบบแต่มันก็เป็นไข่ขาวที่ใครชอบกินไข่ขาวอยู่แล้วก็จะอร่อยอยู่แล้วเนาะ ส่วนอันนี้คือ ไข่เค็มที่ทำสุกนะคะนางก็มันทำสุกมันยิ่งมันค่ะ นางชอบอยู่แล้ว ชิมดูนะ อร่อยมาก มันหอมรสชาติพอดี น้ำปลาทุกวันนี้มันก็ไม่ได้เค็มเยอะอยู่แล้วนะเราดองมันก็จะเข้ามานิดพอดีค่ะจะเค็มไวแล้วก็จะรสชาติมันก็จะพอดีนะคะ อร่อย ใครชอบนัวก็ใส่ผงนัวนะคะ อันนี้คือ ผักโขมฝรั่งค่ะ กินกับยำไข่เค็ม อร่อยแซ่บเวอร์ นี่คือพิซซ่าเล่ รวมๆแล้ว อร่อยมาก